งวดก่อนนี่แกให้มา116กับ17เลยนี่ยาย อัน
1117ก็116
อืมครับ
อืม เลขสองหาง
อืมทีนี้ยายนี่จดไว้แล้วเนาะอันนี้ความเก่าเนาะยายเนาะ
ความเก่าอันนี้จดไว้เลยมันลืม
อืม ครับ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้บอกใคร
อืม
ค่ะ
ครับยายไม่ได้บอกใครด้วย
ไม่ได้บอกใครเลยจะเลขออกก็มานึกเห็นก็เลย
<chuckles>
ครับ
ไปหาดูก็เลยเห็นว่าโอ้จดไว้มันหลายวันพูด
อือฮึ
ครับ
ค่ะเพราะว่าคุณยายก็อายุ90ปีแล้วเนาะ
ครับ
ก็ลืมส่วนมากแกก็หลงๆลืมๆแล้วนะคะ
ก็ลืมก็หลง ไม่เลยอยู่มาก็เลย
อืม
มารู้อีกว่าไอ้091กับ 73
อืม อันนี้ของงวดนี้ใช่ไหมยาย
ของงวดนี้อันนี้
อ๋อของงวดวันที่16พฤษภานี่
งวดนี้งวดจะออกนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
091กับ73
ค่ะ
อ๋อก็คือว่าตอนต่องวดยายให้มา091เนาะ
091
ครับที่นี่ แกให้2ตัวมาแล้วใช่ไหมยาย
ไอ้สองตัวกับ73
อ๋อแกบอกมาวันไหนยาย
โอ้บอกหลายวันแหละจำไม่ได้หรอก
อ๋อครับแกบอกมาแล้ว
บอกแล้ว
อืม73นี่ยาย
73
อันนี้เป็นคนคนเดียวกันที่ว่าบอก116ไหม
คนเดียวกันนั่นแหละ
อืมครับ
ไอ้บอกยังไง
ครับ แกได้บอกอะไรเพิ่มเติมไหม
เรียกแกก็ รู้คือก็จีฝันหรือไม่ฝันเราก็รู้อ่ะ พอซ้อนแหละ พอซ้อนแต่พอ
อืม อืมครับ
274
อืมครับ อันเลขพระธุดงค์น่ะปู่แกได้บอกอะไรเพิ่มไหมยาย
ไม่ได้บอกแล้วก็บอกแค่นั้นแหละ091กับ73
อ๋อครับ
อันนั้นแหละ
091กับ73
091กับ73
ครับ ปกติแกก็ไม่ได้ให้เยอะเนาะ
ไม่ได้ให้ดอกแกก็บอกแค่นั้นแหละ
เสียงรถอะไรดังจัง ค่ะ
อืมแต่แต่ละงวดแต่ละงวดแกก็บอกแค่3ตัวกับ2ตัวนี่แหละเนาะ
แกก็บอกไม่มากหรอกแกก็บอกเท่านี้แหละ
อืมแกไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมแกบอกแต่เลขอย่างเดียว
ไม่บอกไอ้หรอก แกไม่พูดไอ้หรอก
ครับ
ค่ะ
แกก็พูดเท่านี้แหละ
อืมแกบอก
แต่ว่าก็กันไว้นำเนาะเป็น061เนาะ ค่ะ
ครับแกบอก091ตอนต่องวดเนาะ แล้วทีนี้บอกล่าสุด2ตัวนี่แกบอก73
091 73
อืมครับ
ค่ะ
ทีนี้ยายจดไว้หรือยัง091กับ73เนี่ย
จดใหม่แล้ว
อืมครับ
เดี๋ยวพอซ้อตะพรมมันแหละ274
อ๋อพศตาพร้อมตาพร้อมนี่คือใครยาย
พร้อมก็คือตาผัวของยายนี่เอง
อ๋อเป็นสามีของยายเนาะ
เออ
ยายฝันเห็นตาพร้อมนี่คือว่าไง
ฝันเห็นตาพร้อม274จะว่า อายุแกตายนั่น86
อ๋อ ยายฝันเห็นตาพร้อมเมื่อคืนนี่
ฝันเห็นตาพร้อม
อืม
เออ
อ๋อยายเอาเลขอัน091นี่มาเสี่ยงเนาะ
เออ
ทีนี้ยายก็เลยฝันเห็นตาพร้อม
เออมัน
ตาพร้อมแกมาทำอะไรยาย
แกมาดูบ้านดูช่อง <laughs> แต่ว่าใครจะรู้ก็ฝันเห็นเฉยๆเออ
อืม ก็คือตาพร้อมเนี่ย อันสามีของยายนี่คือว่าแกเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
เออแกเสียไปแล้วหลายปีแล้ว
อืมครับ แกก็เลยยายนี่ก็เลยฝันเห็นตาพร้อมเมื่อคืน
เออฝันเห็นตาพร้อม
อืมครับ หลังจากที่ยายนี่เอาเลข091ไปเสี่ยงเนาะ
เออ
ที่ว่ายายบอกยายจะเอาอัน091นี่ไปนอนทับ
ดี
อืม
อืม
ยังไม่อีกค่ะ
ยายก็เลยฝันเห็นตาพร้อม แกไม่ได้มาบอกอะไรนี่ยาย
แกไม่ได้บอกไอ้เราก็ฝันเห็นแกเฉยๆฝันว่าแกมาเห็นแกมาก็เลย
อ๋อครับ ฝันว่าแกมาหากับบ้าน
ก็เลยเอาไอ้เจ้าพศแกก็อายุแก86
อืมครับ
อันนั้นแหละ
ก็เพิ่มเติมไปนำมาเทื่อมันมาเนาะแม่เนาะ
อืม
เออ
เพราะว่าฝัน คุณยายก็มีฝันเพิ่มเติมมานำนะคะเนาะ
ครับพศ
สอง
274
เออ
ก็คือว่าแก
274
2747ใช่ไหมพศเต็มๆของแก
เออ
แต่ว่าคุณยายนี่ชอบ274
ชอบ274
เพราะว่าคุณยายนี่ตามเลขตัวนี้มาหลายงวดเลยใช่ไหม
ก็ตามมาหลายงวดแล้วไม่ออกสักที
อืมแต่ว่ามันไม่ออกสักที
มันจะออกงวดนี้แหละ
เออที่นี่ ยายไปฝันเห็นตาพร้อมพอดี
เออ
อืม ครับแกเสียตอนอายุ8เอ๊ย 98
แปด แปดหก
เออ 86แกเสียตอนอายุ86แต่พศแกน่ะ2747เนาะ อืม
274
ที่นี่บังเอิญมันมาตรงกับไอ้เลขที่ยายตามอยู่พอดีเนาะ
เออ
อืมครับ
ออกเถอะงวดนี้ออกแท้ๆแหละ
ครับ เพราะว่ายายก็ตามมานานนี่274นี่เนาะ
274นี่มานานแล้วหลายเดือนแล้ว
อืมครับ อันนี้ก็เป็นความฝันของคุณยายเนาะที่ว่ายายบอกว่าจะเอาเลข091นี่ไปนอนทับเนาะ
เออ เออ
ครับ อืมเป็น274กับอายุของคุณตาพร้อมเนาะ
เออ
86นะครับ
86
เลข สำหรับเลขอันของอาจารย์นี่ก็มี091กับ73แค่นั้นใช่ไหมยาย
เออมี091กับ73
อืมครับ
อัน274นี่เลขตะพร้อม
ครับ
อืม274นี่เลขฝันคุณยายเนาะค่ะ
เลขฝันของยายเลข
อืม
อายุของตะพร้อม
ค่ะ
อืมครับ
อายุ86ก็พศ
อืมอายุ86กับพศ274
เออ
ที่ว่ายายฝันเห็นตาพร้อมเมื่อคืน
เออ
แค่นั้นนี่ยายที่ยายฝันเห็นตาพร้อม
ฝันเห็นแค่นั้นแหละฝันเห็นแต่ตะพร้อมแกมาแต่นั่นแหละมันแกไม่มาพูดอะไรหรอก
อืมครับ ครับ
ค่ะ
พูดอะไรแล้วเห็นแต่แกมาก็เลย
ครับ
เอาอายุแกก็พศแก
ครับ ยายเคยฝันเห็นตาพร้อมจักทีไหมแต่ก่อน
ไม่ค่อยฝันเห็นหรอก
อืม
ไม่ค่อยฝันหรอก
เพิ่งแต่จะมาฝันเห็นนี่ยาย
เพิ่งจะมาฝันเห็นนี่
อืม แต่อาจารย์ที่ว่าบอกอัน บอกมาของงวดนี้นี่ก็แกก็ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมเนาะยายเนาะ
แกไม่ได้บอกไอ้หรอกแก
อืมแกบอกแต่เลขมาเฉยๆเนาะ
ก็บอกแต่เลขก็รู้แค่นั้นแกก็เลยหายไปแกก็ไปตะแกไป
ครับ
อืมค่ะ
อืม
แกไม่เห็นพูดไอ้
ครับ
แต่ว่าก็กันไว้ด้วยเนาะ061เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพราะว่า6กับ9มันก็ ส่วนมากเนาะมันก็มักเป็นเนาะค่ะเนาะ
ครับแกได้เน้นไหมยายว่าอันเน้น091หรือว่าเน้น73
แกก็ไม่เห็นเน้นอะไรนะ
อืม
ครับ
แกก็บอกแค่นั้น
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเลขหางเดียวเองนะคะ
อืม
ก็เลยแค่นี้เองแก
ค่ะ
ครับ
ไม่เห็นหรอก
ก็ 3 ตัวหางเดียว
ไอ้ตอนนั้นตอนนี้แกไม่เห็นบอกหลังบุญนะแกไม่เห็นบอกแกก็พูดแต่ว่า เท่านี้เองเนี่ย
ครับแกก็พูดแต่0อัน091กับ73แค่นั้น
091ก็73อย่างนั้น
อืมครับ
แกก็เงียบไปแกไม่เห็นพูดอะไรอีก
ครับ อืม FC บอกข้อย091ตรงๆเลยเลยบ่กันเพิ่นว่า
ตรงๆกันเลยเลาว่า
เออ เออตรงๆกันเลย
อ๋อตรงๆบ่ต้องกันคือเราบ่กลับนั่นน่ะ
เออ เออๆๆนะครับโอ้อันเลข091นี่ก็ดังอยู่เดะเนาะ
ค่ะ
อืม091นี่ก็ดังพอสมควรอยู่ <coughs> ทีนี้หลังจากที่คุณยายได้เอาเลขอัน091ไปเสี่ยงนี่ยายก็ฝันเห็นตาพร้อมนี่
วันนี้จะพอ
อืม ครับ
ก็เลยเอาพศแกก็อายุ
ครับ อายุแก86เนาะ
86แกตามแกตายนะ 86
อืม ครับครับ
ค่ะ
แต่พศแก274
อืม ครับที่นี่
247นี่แหละ
2274ที่นี่มีคน กับบ้านนี่เสียชีวิตใช่ไหมยาย
มีคนก็ว่าเสียชีวิตรุ่นเดียวกัน
อืมรุ่นเดียวกันกับตาพร้อมนี่
รุ่นเดียวกันก็จะพอ
เออ
อยู่ยายวนน่ะ
ครับ ที่นี่ แก แกอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับตาพร้อมนี่
อายุแกมากกว่าแกเพิ่งตายแต่พ่อแกตายก่อน
อืมครับ
ไอ้ย้อนแกเพิ่งตายเมื่อวันก่อนนี่
ครับ
อายุแก93
อืมแกเสียตอนอายุ93แต่ว่าแกนี่เกิดปีเดียวกันกับตาพร้อมนี่
แกเกิดปีเดียวกันตอนเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าจัก
อืม
ไอ้พี่เดือนน้องเดือนใครจะไปรู้อันนี้
อืม อืมคุณยายชอบ274เด้ พวกคุณยายตาม274มาตั้ง
ตาม <laughs> ตามเรื่อยเลยไม่ออกที่มันจะออกวันนี้แหละ ตามเรื่อยป่ะ
ครับ
แต่คุณยายนี่ก็เคยเข้า4งวดติดเนาะ
ครับ
แล้วก็มีหลุดบ้าง แล้วก็เว้นงวดจังซี่นะ เข้าเว้นงวดเนาะ
ครับ
แต่ก็มี4งวดติดนะคะ
ไปเดี๋ยวพา FC ไปดูตัวเลขเนาะ
เขาลงไม่ลงมันก็จะได้เอง
ค่ะ <laughs> เพราะว่านักเทื่อแล้วก็ฝันแล้วก็เขียนไว้แล้วก็ลืมก็มีนะคะ
116ไอ้ ลง ลืม
อืมครับครับผมสำหรับเลข2ตัวของปู่ธุดงค์นะ
ชัด เห็นไหม
ครับผม
ค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางความฝันเท่านั้นนะคะ ก็เป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะคะ สนับสนุนแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวนะคะ อัน เลขปูนี่สิมีแค่091กับ73เนาะค่ะ เลขปูนี่สิตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ให้นะคะ FC มีแค่2หางนะคะ
<chuckles>
กะความฝันกับอยากแจมไว้นำเพราะว่าคุณยาย ก็ถือว่าแม่นคนนึงนะ เพราะว่าเคยเข้ามา4งวดติดซ้อนกัน แล้วหลังจากนั้นก็เว้นงวดจังซี่นะคะ เข้าติดติดกันนี่คือ4งวดติดเลยของคุณยาย
แต่ว่ายายไม่ดังสักที <chuckles>
ค่ะ บ่ดังเพราะว่า <laughs> เราบ่ค่อยได้ไลฟ์สดบ่
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม